เพื่อนๆลองเดาดูว่าเสียงร้องนี้คือคนไทยใช่หรือเปล่า เฉลย เสียงร้องนี้คือคนญี่ปุ่น สมกับเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆ ทั้งเนื้อเพลงและทำนองมันดูร่าเริงสดใสเลยนะ มิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีระหว่างราชวงศ์ญี่ปุ่นกับราชวงศ์ไทยจะคงอยู่ตลอดไป เนื้อเพลงชาติไทยนี่สุดยอดไปเลยนะ ก็เป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ต่างจากประเทศอื่นๆในเอเชีย ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมและสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ตลอดมาไงล่ะ เหมือนคนญี่ปุ่นมาขิงแทนคนไทย
ประเทศไทยล้วนด้วยนัวชาติชั่วไทย
เป็นผู้ชารัง ปะไตก็ไตตุสอัง
เรียกได้ว่าเรื่องการยืนตรงเคารพธงชาติของคนไทยที่เป็นเรื่องปกติแต่ได้รับความสนใจจากชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก โดยทางเว็บไซต์ของญี่ปุ่นได้ออกมาแชร์และเขียนไว้ว่า ความลับของเวลาเริ่มเรียนในโรงเรียนไทยและเพลงชาติไทย ภาพบรรยากาศทั่วเมืองหยุดนิ่ง เวลา แปดโมงเช้าและ หกโมงเย็น ในช่วงเวลาที่โรงเรียนและทั่วเมืองไทย ปรากฏภาพการร้องเพลงชาติที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ได้สัมผัสครั้งแรกมักจะรู้สึกทึ่งกับบรรยากาศอันเงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์และอาจจะซาบซึ้งต่อวัฒนธรรมที่แตกต่าง ธรรมเนียมนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงถึงเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นสิ่งที่ยังรากฐานลึกของหัวใจคนไทย แสดงออกถึงความรักชาติและเคารพต่อประเทศอย่างแท้จริง มีคุณครูชาวญี่ปุ่นหลายคนได้ออกมาแชร์ประสบการณ์การที่มาสอนที่ประเทศไทยและสิ่งที่ทึ่งคือการเชิญธงชาติ การร้องเพลงชาติ รวมไปถึงโรงเรียนบางแห่งก็มีการแสดงสดวงโยธวาทิตไปพร้อมกัน
สวัสดีครับไทย国歌を歌います。
ในแพลตฟอร์ม YouTube มี YouTube ช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Scrum Unison โดยอดีตกัปตันทีมรักบี้ญี่ปุ่น มีนักดนตรีชาวญี่ปุ่น นักร้อง พวกเขามีเป้าหมายคือการร้องเพลงชาติทุกประเทศในโลกใบนี้ และเพลงชาติไทยก็เป็นหนึ่งในเพลงชาติที่พวกเขาเล่น ซึ่งก็กวาดยอดวิวไปกว่า เก้าหมื่นสองพัน ครั้ง
ประเทศไทยล้วนด้วยนัวชาติชั่วไทย เป็นประชารัฐ ปะไทยคนไทยทุกส่วน อยู่ดำลงคงว่าให้ดังตามมวล
นอกจากนี้ยังมีนักดนตรีชาวญี่ปุ่น ได้มาเป่าขลุ่ยและเล่นไวโอลินบรรเลงเพลงชาติไทยด้วย จากช่อง C Miki Music Channel
青木理香子さんが独唱されます。最初にタイ王国国歌斉唱。
รวมไปถึงการแข่งขันมวยที่ญี่ปุ่น ก็ได้มีชาวญี่ปุ่นอย่างคุณมิกาโกะ อาโอกิ ได้มาร้องเพลงชาติทั้งเพลงชาติไทยและเพลงชาติญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าสำเนียงจะแปลกไปในบางจุด แต่ร้องเพลงนี้ออกมาได้สุดยอดจริงๆ ช่องทีมดี Japan เป็นช่องแสดงดนตรีพื้นบ้านของญี่ปุ่น พร้อมกับเครื่องเล่นญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม จากจังหวัดฟุกุจิมะ โดยวงโฮกากุทีมดีก็ได้บรรเลงเพลงชาติไทยด้วย งั้นเรามาดูคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นกันว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อเขาได้รู้ถึงความหมาย งั้นเราไปเริ่มจาก ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกเลยว่าเพราะได้ยินบ่อยตอนร้องในแมตช์ชิงแชมป์โลกของมวยสากลเลยรู้สึกคุ้นเคยเป็นหนึ่งในเพลงชาติที่ไพเราะมากจริงๆ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ที่ได้มีโอกาสได้มาเรียนที่โรงเรียนไทยบอกไว้ว่าที่โรงเรียนในประเทศไทยจะมีพิธีเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติในทุกๆเช้าก่อนเริ่มเรียนผมเองก็เคยมีช่วงหนึ่งที่เรียนอยู่ในโรงเรียนไทยในช่วงการศึกษาภาคบังคับและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังจำเนื้อเพลงชาติได้จนร้องออกมาได้เลยบางวันถ้าเป็นเวรประจำก็จะได้ทำหน้าที่เชิญธงชาติด้วยซึ่งตอนนั้นรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งถึงความมีคุณค่าและน้ำหนักของธงชาติกลับกันผมยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมคนญี่ปุ่นแทบไม่มีโอกาสได้สัมผัสหรือเกี่ยวข้องกับธงชาติของตัวเองเลย ชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้เข้ามาตอบไปว่าโรงเรียนในชนบทบางแห่งก็ยังทำอยู่นะที่โรงเรียนบนเกาะที่ห่างไกลที่ฉันเคยเรียนเมื่อก่อนก็ทำทุกๆเช้าเลยแต่ก็จริงแหละว่าโรงเรียนในเมืองของญี่ปุ่นนั้นไม่ค่อยทำกันแล้ว ชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกไว้ว่าตอนที่ร้องว่า ขอสละชีวิตเพื่อชาติอาจจะคิดไปเองก็ได้แต่เหมือนได้ยินแบบนั้นจริงๆซึ่งเขาน่าจะหมายถึงท่อนที่ร้องว่าสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีในเพลงชาติไทยแล้วรู้สึกประทับใจหรือสะดุดกับคำคำนั้น ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าการปกป้องประเทศชาติของตัวเองนั้นควรทำด้วยกำลังของตนเองให้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าประเทศไทยถูกโจมตีแล้วล่ะก็ผมจะยื่นมือช่วยเหลืออย่างแน่นอนถึงผมจะเป็นแค่คนธรรมดาก็ตามมาร่วมกันปกป้องสันติภาพกันเถอะ คนต่อมาได้บอกเลยว่าฟังแล้วนึกถึงการแข่งขันชิงแชมป์มวย ชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกเลยว่าชอบจังหวะและเนื้อเพลงมากเลย อยากจำเนื้อเพลงชาติไทยให้ได้จัง คนต่อมาได้บอกเลยว่าเป็นเพลงชาติที่ไพเราะและยอดเยี่ยมมากแต่ก็เศร้านะที่ประเทศยังไม่แข็งแกร่งเท่ากับความยิ่งใหญ่ของเพลงชาติ คนต่อมาได้บอกเลยว่าประเทศไทยดินแดนแห่งรอยยิ้มที่รักสันติภาพขอให้ญี่ปุ่นกับไทยเป็นมิตรที่ดีต่อกันตลอดไปนะ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกเลยว่าว่าไปแล้วประเทศไทยก็มีวัฒนธรรมดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีเพลงดีๆเยอะเลยนะยกตัวอย่างเช่นวง Potato twenty-five Hour Room thirty-nine Tattoo Color ก็เป็นวงดนตรีที่ดีมากหลายวงเลยแหละ คนต่อมาได้บอกไงว่าเนื้อเพลงชาติไทยนี่สุดยอดไปเลยนะก็เป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ต่างจากประเทศอื่นๆในเอเชียไม่เคยตกเป็นอาณานิคมและสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ตลอดมาไงล่ะ เหมือนคนญี่ปุ่นมาขิงแทนคนไทย คนนี้ได้บอกเลยว่ามิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีระหว่างราชวงศ์ญี่ปุ่นกับราชวงศ์ไทยจะคงอยู่ตลอดไป ชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกเลยว่าสมกับเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆทั้งเนื้อเพลงและทำนองมันดูร่าเริงสดใสเลยนะ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับเพลงชาติญี่ปุ่นเพลงชาติไทยนั้นมันดูร่าเริงจริงๆแหละ คนต่อมาได้บอกเลยว่าเป็นเพลงที่คุ้นหูในสนามแข่งขันมวยไทยเลยแหละและแม้แต่ในการจัดการแข่งขันมวยไทยที่ญี่ปุ่นก็มักจะเปิดเพลงชาติไทยแทบทุกครั้งก็ว่าได้ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกเลยว่าผมเป็นคนญี่ปุ่นที่ชอบเพลงชาติไทยครับตั้งแต่เด็กพ่อของผมชอบดูมวยสากลเวลามีชิงแชมป์โลกก็มักจะได้ยินเพลงนี้อยู่บ่อยๆผมเลยคิดว่าน่าจะเริ่มชอบเพลงชาติไทยตั้งแต่นั้นแหละฮ่าฮ่าฮ่าเป็นคนญี่ปุ่นที่แปลกดีใช่ไหมล่ะ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวญี่ปุ่นก็เข้ามาชื่นชมเนื้อร้องทำนองมันดูร่าเริงฮึกเหิมดีรู้สึกมีพลังแต่ความคิดเห็นส่วนมากก็จะพูดถึงการแข่งขันชกมวยเพราะเรื่องมวยก็ต้องมวยไทยและมวยไทยก็ต้องมีเพลงชาติไทยก็เลยทำให้ญี่ปุ่นสายมวยไทยรู้สึกคุ้นหูกับเพลงชาติไทย แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ขอบคุณคลิปจากต้นฉบับเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ทุกคลิปไว้ที่ใต้ล่างความคิดเห็นนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมคลิปเต็มๆได้เลยอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยล่ะขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดและทักทายแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks สนับสนุนคลิปแนวนี้และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ